ผู้ว่าคนต่อไปที่จะมาเชียงรายก็ต้อง เป็นคนที่ผมสามารถสั่งการสั่งงานเพื่อประโยชน์พี่น้องของคนเชียงรายได้
จังหวัดอุบลราชธานี มีผู้ว่าราชการที่ดำรงตำแหน่ง สั้นที่สุดเพียง 14 วัน
ท่านปลัดเป็นคนย้าย ผมบรรจุเข้าผมตั้งปลัดได้คนเดียว
ท่านนายกนะครับก็ได้ให้แนวทางกับท่านปลัดไป
คนอุบลนี่งึดสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลไกของ นักการเมือง
ถ้าการเมืองคิดว่า โยกย้ายเพื่อแก้แค้น เพื่อสร้างฐานคะแนนผมว่าคิดผิดติดลบเลยนะครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยแต่งตั้ง3ครั้ง โยก3ครั้งในระยะเวลา1เดือนอันนี้ก็คืนความเป็นธรรมให้เขา2ก็คือใช้หลักใช้คนให้ถูกกับงาน
ประเด็น 14 วันเหมือนกันเนี่ย นะครับมีหลายจังหวัดนะครับเป็นคำสั่งเดียวกัน คำสั่งเดียวกัน 45 คนเนี่ย มีวาระการครองตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด 14 วันนี่อีกหลายจังหวัดครับ
ผู้ว่าต้องมีความยึดโยงกับประชาชน แล้วก็จะต้องมีความเข้าใจในบริบทของพื้นที่ทั้งในเชิงของปัญหาแล้วก็โอกาส รวมถึงเจตนารมณ์ของคนในพื้นที่
สวัสดีค่ะเสียงเปลี่ยนเมืองกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องผู้ว่าอายุสั้นแต่ประชาชนนั้นต้องอยู่ยาวนะคะคำว่าผู้ว่าต้องสั่งได้นี่เป็นคำพูดของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะสะท้อนว่าการเมืองมีอิทธิพลต่อการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงก็เกิดคำถามในสังคมว่าตำแหน่งผู้ว่าไม่ได้พิสูจน์กันที่ผลงานเพียงอย่างเดียวหรือเปล่าหรืออาจจะวัดกันที่ใครเป็นพวกใครใครสั่งได้ใครสั่งไม่ได้หรือเปล่านี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้นนะคะถ้อยคำที่เกริ่นไปตอนต้นรายการยิ่งสะท้อนชัดเจนเมื่อครม.มีคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงในกระทรวงมหาดไทยค่ะทั้งอธิบดีรองปลัดรวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดล็อตใหญ่มาทีเดียว 45 ตำแหน่งแต่งตั้งไปเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะอย่างผู้ว่าราชการหลายๆจังหวัดเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งได้เพียง 14 วันก็มีอันต้องย้ายออกทั้งที่ยังไม่ทันได้พิสูจน์ฝีมือเลยนะคะเสียงเปลี่ยนเมืองวันนี้เลยชวนตั้งคำถามใหญ่ๆว่าผู้ว่าควรมาจากการแต่งตั้งมาจากการเลือกตั้งหรือเปล่าจึงจะตอบโจทย์ความต้องการของคนในพื้นที่อย่างแท้จริงและมีเสียงที่สะท้อนไปไกลกว่านั้นว่านอกจากแต่งตั้งเลือกตั้ง เลิกได้ไหมผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งแล้วอาจจะยกเลิกรูปแบบตำแหน่งผู้ว่าในแบบเดิมๆนะคะทั้งหมดนี้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาหลายปีค่ะแต่ก่อนจะไปคุยถึงรายละเอียดประมวลผลกันก่อนว่าทุกวันนี้ผู้ว่าในแต่ละจังหวัดอายุสั้นแค่ไหนกันบ้างนะคะทุกวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการแต่งตั้งค่ะเมื่อได้รับการแต่งตั้งก็จะต้องเอานโยบายหลักมาสวมเข้ากับจังหวัดของตัวเองเป็นนโยบายจากส่วนกลางไปปฏิบัติในจังหวัดนะคะเรียกกันว่าเป็นนโยบายเสื้อโหลเพราะทุกจังหวัดต้องสวมเสื้อแบบเดียวกันไม่ว่าจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ตำแหน่งผู้ว่าจึงถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องมือขยายอำนาจมากกว่าการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นก็เกิดคำถามตามมาว่าเอาแล้วทำไมคนต่างจังหวัดถึงไม่มีสิทธิ์เลือกผู้ว่าเป็นของตัวเองค่ะลานเนอร์นะคะเครือข่ายสื่อท้องถิ่น ทำข้อมูลนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะรวบรวมข้อมูล 16 จังหวัดภาคเหนือในช่วงปี 2536 ถึงปี 2566 ค่ะพบว่าในรอบ 30 ปีภาคเหนือเคยมีผู้ว่าราชการจังหวัดรวมๆแล้วทั้งสิ้น 291 คนเฉลี่ยจังหวัดละ 18 คนในช่วง 30 ปีทีมงานลองบวกลบคูณหารแล้ว 1 คนดำรงตำแหน่งเพียงคนละ 1 ปี 8 เดือนนะคะจังหวัดที่เปลี่ยนผู้ว่าบ่อยที่สุดปรากฏบนหน้าจอแล้วนะคะอันนี้ดูเฉพาะภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมเปลี่ยนผู้ว่าบ่อยที่สุดในภาคเหนือพะเยาเปลี่ยนไป 23 คนในรอบ 30 ปีค่ะแพร่พิจิตร 21 คนลำปางน่าน 20 คนนะคะนี่เป็นตัวเลขคร่าวๆที่ไล่เลียงให้ฟังและจากจำนวนผู้ว่าทั้งหมด 291 คนในพื้นที่ภาคเหนือในรอบ 30 ปีเป็นคนพื้นเพจังหวัดนั้นจริงๆเพียงแค่ 10 คนคิดเป็นสัดส่วนแค่ 3% เท่านั้นเองค่ะนั่นหมายความว่าตลอด 30 ปีที่ผ่านมาผู้ว่าราชการในจังหวัดทางภาคเหนือส่วนใหญ่ ไม่ได้เติบโตจากคนในท้องถิ่นที่ขึ้นมาบริหารพื้นที่นะคะคนเชียงใหม่เขาตั้งคำถามเขาพูดเรื่องนี้กันมานานจริงๆค่ะโดยเฉพาะภาคีเครือข่ายรณรงค์เลือกตั้งผู้ว่าเชียงใหม่เขาเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งผู้ว่าคือก้าวแรกก้าวสำคัญของจังหวัดจัดการตนเองมีการผลักดันเสนอร่างพรบเชียงใหม่มหานครเพื่อให้คนเชียงใหม่ได้มีสิทธิ์เลือกผู้ว่าเป็นของตัวเองและสอดคล้องกับโจทย์ของท้องถิ่นฟังมุมมองจากคลิปนี้สื่อสารโดยนักข่าวพลเมืองนักศึกษาวิทยาลัยบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
เมื่อพูดถึงจังหวัดที่พยายามยกระดับสู่การจัดการตนเอง ชื่อแรกที่นึกถึงเลยคือจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมทำให้เกิดการผลักดันพระราชบัญญัติเชียงใหม่มหานคร เพื่อให้คนเชียงใหม่มีสิทธิ์เลือกผู้ว่าและสภาท้องถิ่นของตนเอง สามารถจัดการงบประมาณและแก้ปัญหาเร่งด่วนได้ เช่น ในเรื่องของฝุ่นควัน ขนส่งสาธารณะ และการวางผังเมืองได้อย่างตรงจุด การขับเคลื่อนนี้ไม่ได้มาจากการเมืองเพียงฝ่ายเดียว แต่เกิดจากภาคประชาสังคม และหนึ่งในพลังสำคัญคือ กองเลขาสภาพลเมืองเชียงใหม่ ที่ทำหน้าที่เหมือนฝ่ายเลขานุการ คอยประสานงาน รวบรวมข้อมูล และส่งต่อเสียงของประชาชนไปสู่การตัดสินใจเชิงนโยบาย
เราอยากให้เชียงใหม่เป็น จังหวัดต้นแบบ ที่มี การ กำหนดทิศทางกำหนดเป้าหมายให้คนเชียงใหม่เนี่ยอยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุขก็ได้นะคะ อันนี้สำคัญนะเราจะได้ จัดการทรัพยากรของเราทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรมนุษย์ระบบบริหารต่างๆระบบบริการต่างๆเช่นระบบบริการสุขภาพเป้าหมายก็คือเราก็อยากจะให้เชียงใหม่ บริหารตัวเองกำหนดเป้าหมายและวิสัยทัศน์ในการจัดการตัวเองแล้วก็ใช้ทรัพยากรใช้เงินภาษีที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเราเราจะได้กำหนดได้ว่าเราอยากจะเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบไหนไม่ใช่ให้ระบบทุนมากำหนดหรือให้องค์การการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากำหนด สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงนะเราได้เปลี่ยนวิธีคิดคนเชียงใหม่ได้เปลี่ยนวิธีคิด ว่าเฮ้ยเราจัดการตัวเองได้นะมันถึงพร้อมที่จะระดมรายชื่อแล้วก็เสนอกฎหมายแล้วเอากฎหมายเข้าสู่สภาให้ได้แล้วถ้าเข้าสู่สภาได้วาระ1 2 3ผ่านสภามันเกิดขึ้นจริงก็แสดงว่าคนเชียงใหม่และคนที่ร่วมในการเสนอกฎหมายฉบับนี้เนี่ยได้เปลี่ยนวิธีคิดไปแล้วและเชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการจังหวัดของตัวเองได้
สุดท้ายนี้การยกระดับเชียงใหม่สู่มหานคร ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโครงสร้างทางการปกครอง แต่คือการกำหนดทิศทางใหม่ ให้คนเชียงใหม่อยู่เย็นเป็นสุขอย่างแท้จริง
ด้านหนึ่งมีภาคประชาชนกำลังเรียกร้องการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยตัวเองนะคะแต่อีกด้านหนึ่งก็มีคำถามที่น่าสนใจว่าถึงที่สุดแล้วยังจำเป็นต้องมีตำแหน่งผู้ว่าแบบเดิมๆอีกหรือไม่ถึงเวลาที่ต้องยกเลิกระบบนี้หรือเปล่าแล้วออกแบบโครงสร้างการจัดการจังหวัดใหม่ทั้งหมดบนฐานความต้องการของพลเมืองจริงๆวันนี้ขยายความเป็นไปได้เรื่องนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐกรวิทิตานนท์ค่ะท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์ณัฐกรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณฟักแฟงครับผม
อาจารย์ค่ะเอาสั้นๆก่อนว่าปัญหาการโยกย้ายผู้ว่าบ่อยๆผู้ว่าอายุสั้นนี่มันสะท้อนอะไรคะอาจารย์
แน่นอนสุดก็คือสะท้อนความ ไม่แน่นอนนะครับไม่แน่นอนของระบบราชการเนื่องจากว่าปกติเนี่ยการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยมันจะ มีวงรอบเนาะอย่างน้อยก็คือ1 ปีงบประมาณแต่ว่ากรณีมหาดไทยที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้นับนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเกิดขึ้น
บ่อยมาก
นะครับหลายรอบมาก
ค่ะ
นะครับก็สะท้อนถึงความไม่แน่นอนและที่สำคัญก็คือผู้ว่าเนี่ยนะครับไม่ได้มีวาระกำหนดตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็หลายจังหวัดเนี่ยเหมือนที่คลิปตอนต้นบอกนะครับว่า กลายเป็นได้สร้างสถิติใหม่ กับหลายจังหวัดในรอบนี้ก็คือเป็นครั้งที่ได้ผู้ว่าเนี่ยดำรงตำแหน่งสั้นที่สุด
ค่ะ
14 วันจนไปถึงเดือนเศษๆนะครับไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อนครับซึ่งสะท้อนอะไรสะท้อนว่าการเมืองได้เข้า
ค่ะค่ะ
มาแทรกแซงนะครับในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายรอบนี้อย่างเห็นได้ชัดครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะทีนี้ภาคพลเมืองก็พยายามที่จะทำให้จังหวัดจัดการตัวเองออกจากการเมืองในส่วนกลางมันมีข้อเสนอทั้งเลือกตั้งผู้ว่าแล้วก็ยกเลิกไปเลยคือไม่ต้องมีผู้ว่าระบบเดิมเลยอาจารย์มองความเป็นไปได้2ช้อยนี้ยังไงคะ
คือเวลาพูดถึงเลือกตั้งผู้ว่านะครับเราจะอย่างน้อยนะขออนุญาตrefer ไปถึงนโยบายของสองพรรคการเมืองเนาะก่อนเลือกตั้งเมื่อปี
ค่ะ
66 ก็คือทั้งเพื่อไทยเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดที่พร้อมนะครับและของพรรคก้าวไกลตอนนั้นเนี่ยก็คือเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดความหมายเนื้อในของทั้งสองพรรคนี้เหมือนกันนะฮะเวลาเราพูดถึงเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยเท่ากับว่าจังหวัดที่จะเลือกตั้งผู้ว่าจะไม่มีส่วนภูมิภาคเราจะไม่ยอมให้มีภาวะแบบว่ามีพ่อหลวงกำนันมีผู้ใหญ่บ้านนะครับพร้อมๆกับที่มีนายกอบตหรือมีนะครับมีสมาชิกอบตมันจะไม่เกิดขึ้นดังนั้นหมายความว่าเวลาเราพูดถึง
อ๋อมาซ้อนกัน
การเลือกตั้งผู้ว่าเท่ากับว่า เราจะเหมือนกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะครับโดยที่จะมีอาจจะมีการปกครองที่นะครับผมมีลักษณะแต่ว่าจะต่างจากกรุงเทพมหานครก็คือเราจะมี2ชั้นนะครับก็คือจะมีเลือกกรณีเชียงใหม่เนาะก็จะเป็นเลือกตั้งผู้ว่ามหานครเชียงใหม่ขณะเดียวกันก็มีอบตมีเทศบาล
อืม
นะครับเลือกตั้งเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็นองค์กรปกครองถิ่นขนาดเล็กควบคู่กันไปครับผม นะครับ
อืมค่ะค่ะดังนั้นแบบว่าเลือกตั้งมาแล้วซ้อนกันจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่าต้องมีการปรับโครงสร้างการบริหารในระดับท้องถิ่นใหม่ซึ่งอาจารย์เคยเขียนถึงเรื่องนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือว่าผมเสนอแบบอ่อนสุดเนาะก็คือว่ามหาดไทยเนี่ยเขามีการปรับตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะได้ยินคำว่านะครับผู้ว่าปีเดียวเกษียณ
ค่ะ
นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยพอมันมีกระแสปรากฏการณ์ผู้ว่าชัชชาติเราเห็นการปรับตัวของผู้ว่าราชการจังหวัดในหลายจังหวัดนะครับมีการพยายามจะสื่อสารกับประชาชนเนาะนะครับเพื่อให้ประชาชนรู้นะครับเข้าใจสถานการณ์เช่นปัญหาน้ำท่วมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะนะครับมีการ ให้โอกาสผู้ว่าผู้หญิงนะฮะตอนนี้ผมเข้าใจว่าผู้ว่าผู้หญิงเยอะมาก
อืม
นะครับมีการให้ผู้ว่าที่อายุน้อยๆนะครับเพิ่ง50ยังบางคนยังไม่50เลยเนี่ยได้เป็นผู้ว่าซึ่งเขาจะอยู่ในตำแหน่งนานยังมีไฟพูดง่ายๆนะครับอันนี้คือท่าทีที่ปรับเปลี่ยนไปของมหาดไทยในช่วงปรากฏการณ์ของผู้ว่าชัชชาติเนาะเพียงแต่ว่าพอมันเกิดการเมืองตาลปัตรในรอบหลังเนี่ยมันทำให้ไอสิ่งที่เขาพยายามจะวางแนวทางไว้เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนตามไปด้วยดังนั้นมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์แบบว่านะครับผู้ว่าที่ไม่ใช่ปีเดียวเกษียณนะฮะเป็นผู้ว่า1เดือน นะครับซึ่งอันนี้มันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนาะแล้วก็หลายจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้ถูกเลือกแบบที่พยายามทางคลิปพยายามทำเนาะคือไม่ได้เลือกคนที่เข้าใจพื้นที่
อืม
นะครับแล้วมองปัญหาออกเพราะว่ามันจะมีปัญหาที่เป็นปัญหาเฉพาะเนาะหมอกควันไฟป่าอย่างเชียงรายตอนนี้เผชิญกับปัญหามลพิษของน้ำกกนะครับน้ำปนเปื้อนไม่ว่าน้ำกกน้ำลวกน้ำโขงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ซึ่งต้องการคนที่เข้าใจเนาะเข้าใจพื้นที่เข้าใจบริบทที่จะมาแก้ปัญหานะครับอันนี้ก็คือเรายังไม่ค่อยเห็นความยึดโยงของการกำหนดผู้ที่จะมาเป็นผู้บริหารเนาะราชการส่วนภูมิภาคของจังหวัดเนี่ยที่มันยึดโยงกับปัญหาที่จังหวัดนั้นๆเผชิญครับผม
อืม ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าเป็นความหวัง4 เดือนทำไม่ได้ไม่แน่ใจว่าทำได้ไหมแต่เลือกตั้งรอบหน้าอาจจะเป็นโจทย์ที่ทำให้ภาคพลเมืองต้องคิดเรื่องนี้สำหรับพรรคการเมืองที่หาเสียงเรื่องนี้นะคะกระจายอำนาจอย่างแท้จริงจากการปรับโครงสร้างบริหารท้องถิ่นแล้วก็การเลือกตั้งผู้ว่าให้ผู้ว่ามาจากคนในท้องถิ่นและตอบโจทย์ท้องถิ่นจริงๆวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เรื่องยาวนะคะแต่เป็นความหวังของท้องถิ่นวันนี้ลารายการไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ